Luda. Now I may not be the worst or the best, but you gotta respect
Gentlemen Lifestyle ครบเครื่องเรื่องสุภาพบุรุษ
bomb is me. So you can take
วันนี้นะครับทางเพจวิถีสุภาพบุรุษมี gadget เจ๋งๆนะครับ มาแนะนำให้ท่านดูนะมารีวิวนะครับ เจ้าสิ่งนั้นก็คือ Weather Point 2.0 ครับเครื่องเช็คสภาพอากาศไซส์เท่านิ้วก้อยเท่านั้นเองแหละครับ ช่วงหน้าฝนแบบนี้ครับ เชื่อว่ามีหลายคนที่เบื่อกับสภาพอากาศที่เอาแน่เอานอนไม่ได้อยู่เยอะทีเดียวแหละครับเพราะถึงแม้จะเป็นฤดูฝนเอาเข้าจริงบางวันแดดจ้าร้อนจี๋เลยทีเดียว แต่พอก้าวออกจากบ้านไปไม่เท่าไหร่อยู่ดีฝนก็ตกขึ้นมานะครับ ยิ่งคนที่ขับรถนี่ล้างรถมาใหม่ๆเนี่ยเซ็งกันเป็นแถบเลยทีเดียวครับ จนกระทั่งผู้ผลิต gadget อย่าง My Lab Solution นะครับ ได้สร้างเครื่องเช็คสภาพอากาศขนาดพกพาที่ชื่อว่า Weather Point 2.0 ครับ ซึ่งตัวอุปกรณ์มีลักษณะเป็นแท่งอลูมิเนียมผสมไทเทเนียมครับไซส์กระทัดรัด ขนาดราวๆนิ้วก้อยพร้อมกับสายคล้องที่ทำให้คุณนำไปใส่กับพวงกุญแจได้ครับ Weather Point 2.0 มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ Built-in 4 ตัวที่สามารถเช็คอุณหภูมิปริมาณความชื้น ปริมาณแสง UV และสภาพอากาศความกดอากาศได้เลยครับ โดยสามารถทำงานร่วมกับสมาร์ทโฟนได้ทั้งระบบ iOS Android และ Windows ผ่านแอปพลิเคชัน ซึ่งจะคอยคำนวณสภาพอากาศในแต่ละวัน และแสดงผลบนมือถือนั่นเอง วิธีใช้ก็ไม่มีอะไรยากครับ แค่เสียบอุปกรณ์เข้ากับสมาร์ทโฟนแล้วเปิดใช้งานแอปพลิเคชันได้เลย และที่เจ๋งกว่านั้นคือไม่จำเป็นต้องใช้แบตเตอรี่หรือสัญญาณอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามทางผู้ผลิตไม่มีแผนที่จะผลิตออกมาเพื่อจัดจำหน่ายเร็วๆนี้ครับ ซึ่งเราต้องคงต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าในอนาคตเราจะเห็นเจ้า Weather Point 2.0 ออกมาได้ใช้กันหรือเปล่านะครับสำหรับท่านสุภาพบุรุษที่อยากใช้ Weather Point 2.0 นะครับ คิดว่าอนาคตอันใกล้นี้ทางผู้ผลิตเขาจะผลิตออกมาขายให้เราหรือเปล่า ก็คอมเมนต์กันได้เลยล่ะครับ วิถีสุภาพบุรุษ เพจแรกที่ทำให้คุณเข้าถึงการใช้ชีวิตแบบสุภาพบุรุษอย่างแท้จริง กดไลค์ไว้เลย จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆนะครับ